สวัสดีค่ะมินิค่ะ
สวัสดีครับไมค์ครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่
วันนี้ฮะเราก็อยู่ที่ซีคอนนะคะ
ซีคอน
ศรีนครินทร์
ศรีนครินทร์ถูกต้อง
วันนี้เรามีแขกรับเชิญพิเศษกี่อายมาก ชื่อว่าพัด วันนี้เราจะไปโยโย่แลนด์ได้
มาถ่ายรูปกันก่อนแล้ว
เล่นรถไฟเหาะไหมรถไฟเหาะไหมเล่นรถไฟเหาะ
สนุกไหม เอาอีกไหม เอาอีกไหม สนุกไหมครับ สนุกไหม
เยอะ
ไปไหนกันหรอ
ไม่บอกไปลงสถานไหนไม่รู้เพราะว่ามีคนเป็นลม
อาชีพอะไรเนี่ย หมอ
แล้วไป
จับได้แล้วเหรอ มันมืดอ่ะ โอ้โหดับเพลิงอยู่เหรอครับ เหยียบคันเร่งหน่อยเหยียบคันเร่งหน่อย
เจ๊
อ่าวันนี้เป็นไงบ้าง สนุก สนุกไหมน้องพาสนุกไหมลูก
งั้นสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย